รวมคำศัพท์ภาษาอีสานน่ารู้ ขี้เกียม แปลว่า จิ้งจก คักอีหลี แปลว่า แน่มาก สะใจมาก คิดฮอด แปลว่า คิดถึง งัว แปลว่า วัว หรือโค งามโพดงามเหลือ งามแท้งามว่า แปลว่า สวยจริงๆ ไม่รู้จะบรรยายความสวยได้อย่างไรดี จั่งได๋ แปลว่า อย่างไร แบบไหน ใจออก แปลว่า ท้อถอย ถอดใจ จี่ แปลว่า ปิ้ง หรือย่าง เซื่อ แปลว่า เชื่อ ขอบคุณค่ะ